ออกใหม่แปดแสนไม่มีชุดแต่งครับ วันนี้มาหาผมนะพี่แต่งจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Z นะครับปี สองพันยี่สิบ โอ้โห เลขไมล์เป็นอย่างนี้เพียงแค่ สามหมื่น กิโลเองพี่นะครับ อย่างที่บอกครับพี่ออกใหม่แปดแสนใช่ไหมมาหาผมวันนี้ครับเหลือแค่ หกแสนกว่าบาท แล้วก็ที่สำคัญครับ ให้แค่ห้าสิทธิ์แรกเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาเลข ห้า นะครับ แล้วก็ add ไลน์มาที่ แอท สองสองสอง เอ นะครับ ถือแบงค์สิบมา วันนี้เหลือแค่ห้าแสนกว่าบาท ว้าว เป็นตัว Z นะ ตัวนี้แต่งแม็กจัดทรงให้เรียบร้อยครับ ฟรีไม่มีคิดเพิ่มครับ เดี๋ยวดูข้างในนิดนึงครับพี่พวงมาลัย multifunction ครับ หน้าจอสัมผัสแบบนี้นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา โอ้โห โคตรสวยเบาะหนังด้วยพี่จ๋า ว้าว โคตรสวยนะครับ แต่งให้รอบคันแบบนี้นะครับ แต่งหนักจัดฟรีไม่มีคิดเพิ่มนะครับ ใครสนใจคันนี้อย่าลืมครับพี่ add ไลน์มาที่ แอท สองสองสอง เอ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง หก ผมสไปซ์สามเหลี่ยมมาโต้ยินดีให้บริการครับ รถทองมีให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันครับพี่